อันนี้ tier สิบสี่ที่ผมใช้อยู่ไม้กายสิทธิ์ผู้บัญชาการเป็น tier สิบสองนะครับ แล้วก็อันนี้สะเก็ดจันทร์ tier สิบสี่ เอ่อผมเก็บไว้เพราะว่าผมจะลองเอามาสุ่มออฟ ว่าจะได้ออฟที่แจ่มว้าวหรือเปล่านะครับอ่ะก็ลองเลยก็ได้ก่อนจากนะครับ มีเวลานิดหน่อยก่อนลา เราจะสุ่มออฟ อันนี้กันไม้กายสิทธิ์ tier สิบสี่สะเก็ดจันทร์ ออฟที่เราต้องการ damage พิษ ความเสียหายคาถา ความเสียหายพิษ พิษเปอร์เซ็นต์พิษเปอร์เซ็นต์ดีกว่า โอเค ประมาณนี้นะ แล้วก็ ลองดูว่าจะออกมาแบบไหน ไอ้ยะ เอ่อ ความเสียหายคาถาบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายพิษบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> เล่นเลย ใช้เลย กูใช้เลย ไม่เปลี่ยนแล้ว โอเค ได้ของดีใส่เลยครับ เดี๋ยวเลือกถอดอันหนึ่งก่อน ถอดนี้แล้วกันนี้มันสาม สาม สามออฟเอง โอเคเลย โอเคเลย ความเสียหายพิษ เจ็ดสิบหกถึงเก้าสิบห้า ไอ้เหี้ยน้อยจังวะ ลองนะ ลองนะ ความเสียหายพิษ หนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้า เพื่อนครับ อันนี้คือ จะสรุปให้ฟัง จะสรุปให้ฟังนะครับ คือตอนนี้เนี่ย ความเสียหายพิษของผมมันยังน้อย การเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ช่วยเหี้ยอะไรนะครับ เอาจริงๆแล้ว สิ่งที่มันจะเพิ่มได้มากกว่าคือต้องเพิ่มเป็นแต้ม ยกตัวอย่างเช่น ข้างเนี้ย ข้างขวาเนี่ย เสียหายพิษ สามสิบหกถึงสี่สิบห้า แล้วก็ อันข้างซ้ายนะครับ สิบถึงสิบสาม มันต้องเอาเพิ่มพิษเป็นแต้ม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรีต่อ เอาพิษแต้มไม่เอาพิษเปอร์เซ็นต์นะครับ รีใหม่ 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 นึกว่าได้ของดีที่ไหนได้เหี้ยกาก เอาความเสียหายพิษธรรมดาไม่เอาความเสียหายพิษเปอร์เซ็นต์ละ เอาอันนี้อันเดียวเลย ขั้นห้าเลย เอาให้ได้ขั้นห้าเลยนะ อ๋อ เอาเสียหายพิษกับเอาเสียหายคาถาด้วย สองออฟขึ้นไป ถึงจะสมบูรณ์ โอเค ยืนยัน สี่สิบสามครั้งได้เปล่าให้ทาย ลองดู <laughs> ไม่รู้จะได้เปล่านะ มันจะ มันคือที่เราเซตเมื่อกี้ คือให้มันออกสองออฟพร้อมกัน ถึงจะ เราถึงจะพอใจ เสียหายพิษ เสียหายพิษเป็นแต้ม กับเสียหายคาถา มาแล้วครับ มาแล้ว ดูออฟกัน ความเสียหายพิษ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด เสียหายคาถา สิบสามถึงสิบเจ็ด ไหวพริบบวกสิบนะครับ โอ้โห ไหวพริบ tier สี่ว่ะ ความเสียหายสายฟ้า ไอ้เหี้ย damage สายฟ้ากูเลิกเล่นแล้ว สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เดี๋ยวจะลองดูนะว่ากับอันเก่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่เนี่ย อันนี้ข้อเสียหายพิษ tier สี่ อันนี้ความเสียหายพิษ tier สอง ความจริงแล้วเนี่ย พอเราได้ออฟที่ดีแล้วเนี่ย เราสามารถสุ่ม tier ของออฟได้ สุ่ม tier ของออฟนะ คือได้เอาออฟเดิมนี่แหละ แต่ว่าสุ่ม tier ของมันใหม่นะครับ โอเค ผมว่าออฟบรรทัดตามเนี้ย happy แล้ว พอใจแล้ว เราจะมาสุ่ม tier มันดีกว่า ให้มันเป็น tier สี่ tier ห้าดีๆ อะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อย อย่างน้อยความเสียหายพิษกับความเสียหายคาถาเนี่ย ขอเป็น tier สี่ tier ห้าก็แล้วกันนะครับ ลองดู สุ่ม tier สุ่ม tier มันคือ นี่ใช่ไหม อัน อันนี้เป็นสุ่มแบบล็อก ล็อกออฟนะครับ ล็อกได้บรรทัดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสุ่มเสริม เสริม เหรียญทองนี่ของดีมาก แล้วผมใช้พลาดไปแล้ว คือสุ่มเสริม สมมติว่ามีสี่บรรทัด คือสุ่มเสริมเข้าไปหนึ่งในสี่บรรทัดนี้เลย เกมเปิดเมื่อไหร่ สิบสอง ครับ แล้วก็อันนี้เสริมค่า option ที่มีอยู่ใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือ สี่บรรทัดที่เรามีอยู่เนี่ย ออฟจะคงเดิม แต่ว่าจะสุ่ม tier ใหม่นะครับ อันนี้เป็น สี่ สอง สี่ สี่ เนาะ จริงๆก็ไม่แย่นะ สี่ สอง สี่ สี่ แต่เราจะสุ่มใหม่ เราจะสุ่มใหม่นะครับ เพราะว่าค่าที่สุ่มออกมามันน้อยเกินนะครับ อ่ะ ลองดูนะ ไม่รู้จะเป็นยังไง สภาพไหนก็ไม่รู้ จัดไป สี่ สอง สี่ สี่ เสียหายพิษ ยี่สิบแปด เสียหายสายฟ้าเหลือ สิบเจ็ด เสียหายคาถาเหลือแค่ สิบเก้า ไหวพริบเหลือ แปด ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไหวพริบสิบด้วยซ้ำ อ่ะกดใหม่อีกที เฮ้ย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  ไอความเสียหายสายฟ้ากูไม่อยากได้เยอะอะแม่งมา tier สี่อะอยากให้ข้างบนสามอันเป็นเลขสี่อะก็ไม่ค่อยดีกว่าของเดิมป่าวะ อ๋อแต่ลืมคิดไป อันนี้ความเสียหายคาถา เอ่อ base base โจมตีเวท base มันมากกว่า เพราะว่านี้ tier สิบสี่ ของที่ผมใช้อยู่มัน tier สิบสอง โอเค พิษสิบเอ็ดก็ ของสุ่มก็มีน้อย ไอ้เหี้ยเอ้ย สุ่มไม่มันเลย แม่งมีอยู่ สามสี่ อัน เนี่ย อันนี้ base โจมตีมันแค่ร้อยหกครับ อันนี้ base โจมตีมันร้อยสิบห้า ความเสียหายพิษร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบละ มองเห็นไหม นี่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 โทษที เมื่อกี้ เอ่อ นี่ของผมบัง กล้องบัง ความเสียหายพิษเป็นร้อยสี่สิบละ ก็น่าจะดีนะ น่าจะดีขึ้นนะครับ น่าจะดีขึ้น